ก่อนที่จะถึงคิวดรสันทัศน์ เอาคติธรรมคำสอนง่ายๆไปก่อนเอาพระอาจารย์จะให้ จะให้เลขสามตัวนะ เป็นคำมงคล นักปราชญ์ราชบัณฑิตท่านสอนกันมาแต่โบราณ ท่านสอนอย่างนี้ ท่านบอกว่า พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจ อย่าให้เป็นทุกข์ สามคำนะ สามคำ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ นะคุณโยมนะมีใครจำได้บ้าง ถ้าใครจำได้ เอาสามคำนี้ ลงมาเขียนในคอมเมนต์ เป็นธรรมะราตรีสำหรับคืนนี้ นี่ไม่ใช่คำพูดของพระอาจารย์นะ เป็นคำของคนเก่าแต่โบราณในกาลก่อนท่านสอนกันมา ขอเรียกว่าเลขสามตัว ที่จะทำให้เรามีมงคลชีวิต นั่นก็คือ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจ อย่าให้เป็นทุกข์ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ จำได้กันหรือยัง ถ้าจำไม่ได้ขออีกรอบหนึ่ง พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจ อย่าให้เป็นทุกข์ นี่คือเลขสามตัว ใครเอาไปทำตามเนี่ยอาตมาว่าจะมีความสุข จะมีความสำราญบานใจอย่างแน่นอน เนื้อหาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันตอนท้ายๆ ตอนนี้ไปพบกับธรรมราตรีจากดร.พระมหาสันทัดก่อน ท่านมีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจจะมาแบ่งปันให้กับเราทั้งหลาย จากนั้นก็จะตามด้วยท่านอาริยัน แล้วจะมาจบที่พระอาจารย์นะในค่ำคืนนี้
โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมทุกท่าน ที่รับชมและ รับฟังอารามออนไลน์ชุบชูใจในยามวิกฤตในค่ำคืนนี้ที่เราทั้งหลายได้กลับมาพบ กับอารามออนไลน์ณ มูลนิธิไร่เชิญตะวันก็อีกเช่นเคยนะคุณโยมก่อนที่เราทั้งหลายจะพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ก็จะให้ข้อคิดในหลักธรรมเป็นคติเตือนใจให้กำลังใจญาติโยมที่ กำลังรับชมในขณะนี้ จะเห็นได้ว่า กิจในการที่พระสงฆ์ในการทำหน้าที่ที่ในรูปแบบของสังคหธุระก็คือธุระเพื่อประชาชนเพื่อให้กับญาติโยมโดยเฉพาะพุทธบริษัทโดยที่ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่า ต้องเป็นชาวพุทธอย่างเดียวขอให้เราเป็นมนุษย์ ที่ ได้เกิดมาร่วมโลกใบนี้เขาเรียกว่าร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนั่นแหละก็คือเป็นเพื่อนกันฉะนั้นแม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ คำนึงถึงการทำหน้าที่ ของพระองค์ท่านนะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยในสมัยหนึ่งเนี่ยมี มานพคนหนึ่งซึ่ง เป็นผู้ที่ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาได้เข้าไปถามปัญหากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระองค์ท่านในเรื่องของการ ถามถึงเรื่องของการปฏิบัติ หรือว่าเลือกกลุ่มผู้ฟังในการปฏิบัตินั้น กุมารท่านนี้ได้ถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระองค์นั้นได้ให้ความสำคัญกับบุคคลที่จะรับฟังคำสอนของพระองค์ท่านนะ โดยที่คนนั้นจะเป็นเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาหรือแม้กระทั่ง คนที่นับถือ หรือไม่นับถือ พระตถาคตใช่หรือไม่ ซึ่ง พระองค์ท่าน ได้ตรัสว่าการ สั่งสอนและการให้คำแนะนำ หรือว่าการ ที่ให้หลักคิดในการปฏิบัติ ของพุทธศาสนิกชนนะไม่ว่าจะเป็น ภิกษุภิกษุณีอุบาสกหรืออุบาสิกาหรือแม้กระทั่งบุคคลทั่วๆไปนั้นเราปฏิบัติเสมอภาค ไม่ได้เลือกปฏิบัติแต่อย่างใดนะนี่พระองค์ท่านตรัสยืนยันไว้ในพระไตรปิฎกนะและพระองค์ก็ยกตัวอย่าง เปรียบเสมือนว่า เรามีนานะนานั้นเป็นนาที่อุดินที่มีดินอุดมสมบูรณ์ นาอีกผืนหนึ่งเป็นผืนนาที่มีดินปานกลาง นาอีกผืนหนึ่งเป็นดินที่เขาเรียกว่าเป็นดินเลวที่ปลูกอะไรก็อาจจะไม่ขึ้นนะ เวลาปลูกเนี่ย ท่านจะปลูก นาผืนไหนก่อนนะ มนุษย์ท่านนั้นก็เลยกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าก็จริงเราต้องปลูกนาที่ให้ผลผลิตที่สมบูรณ์ก็คือนาแบบที่หนึ่งนะ ก็คือมีดินอุดมสมบูรณ์พอหว่านพืชอะไรก็ให้ผลผลิตเขาเรียกว่าหว่านร้อยก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย และระดับต่อมาก็คือให้ความสำคัญกับนาระดับปานกลาง ปลูกเข้าไปบางทีอาจจะให้ผลผลิตนะไม่เต็มที่นะอาจจะเสียครึ่งได้ครึ่ง นะ แล้วก็ นาในแบบที่สามก็คือนาที่ดินไม่อุดมสมบูรณ์ แล้วเราปลูกไว้อาจแต่ตรงนั้นก็อาจจะเป็น สถานที่ที่ให้ ก็เรียกว่าถ้ามีหญ้ามีวัชพืชก็จะเป็นที่ให้อาหาร ก็เรียกว่า ให้อาหารกับสัตว์ทั้งหลายนี่คือเรื่องของเรื่องของในการเลือกปฏิบัติ แล้วก็พระองค์ท่านก็ยกตัวอย่างว่าเหมือนกับเรามีขวดนะ ขวดนั้นก็เรียกว่ามีรอย ไม่มีรูรั่วนะไม่มี ไม่มีรูซึมนะไม่มีที่ซึม กับขวดที่ มีไม่มีรูรั่วแต่ว่า มีช่องทางที่ซึมน้ำซึมเข้า กับขวดที่ มีทั้งรูรั่วแล้วก็มีช่องทางนี้น้ำซึมเข้าไปด้วยนะ เวลาเราตักน้ำเนี่ยเราจะใช้ขวดแบบไหนนะมานพนั้นก็ตอบว่า เราจะใช้ขวดที่ ไม่มีรูรั่วและไม่รูไม่มีรูน้ำซึมเข้าไป เก็บน้ำไว้นะเพื่อที่เราจะได้ใช้น้ำได้ยาวนาน สำหรับน้ำกินน้ำใช้นะ น้ำกินน้ำใช้ที่ต้องมีระยะเวลาเราก็เก็บไว้ในขวดที่ ไม่มีรูรั่วแต่ไม่มีมีรู มีการมีน้ำซึมออกไป ในแบบที่สามนั้นเราก็จะเก็บน้ำไว้น้ำเรียกว่าน้ำใช้ที่ไม่ต้องเก็บไว้ได้นานก็คือเพราะมันมีทั้งรูรั่วและก็รูซึม เช่นเดียวกันในการ เทศสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะเลือกปฏิบัติถ้าเป็นพระภิกษุ เป็นภิกษุภิกษุณีนะก็เป็นบุคคลที่ได้ผ่านการฝึกหัดพัฒนาตนเองแล้วเราก็ต้องเลือกในการที่จะสั่งสอน อุบาสกอุบาสิกาก็คือผู้ที่เข้าใกล้พระพุทธศาสนาเราก็ใช้รูปแบบหนึ่งในการสั่งสอนและเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งบุคคลคนนั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ได้เคารพนับถือพระตถาคต เราก็ให้การสั่งสอนนี่คือการเลือกปฏิบัติเพื่อให้เราได้ ปฏิเพื่อเพื่อที่ให้เราในการเผยแผ่พุทธศาสนาเพื่อให้คำสั่งสอนให้คำแนะนำนั้นได้ ทั่วถึง
พูดคนเดียวเลยนะคนนี้เหมือนกันนะ
นี่คือการ เลือกปฏิบัติไม่ได้เลือกปฏิบัติของบุคคลนะนี่คือหลักปฏิบัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่าเมตตาที่สากลนะ ก็คือการที่ได้รักคนทุกคน แม้กระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย นั้นมีในหลักฐานในการยืนยันในพระไตรปิฎก ขอฝากให้กับญาติโยมว่าพระองค์ท่านนั้นได้ให้ความชัดเจนในการสั่งสอนพุทธบริษัทไม่เลือกปฏิบัตินี่คือเมตตาที่สากลก็คือรักคนทุกคน มองทุกคนเป็นมนุษย์ด้วยกันเป็นผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตายขอฝากข้อคิดให้กับญาติโยมในค่ำคืนนี้ก็ขอเจริญพร
เมื่อกี้ได้ได้ให้สุภาษิตไปอ่ะเป็นเลขสามตัว ใครจำได้ก็เขียนคอมเมนต์เข้ามานะ เป็นมงคลธรรมประจำคืนนี้นะ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ เวลาที่เราพูด ให้รำลึกเสมอว่าคำพูดของเรานั้นมันมีพลังมาก คำพูดของคนนั้น เปลี่ยนทางน้ำก็ได้ ย้ายภูเขา ก็ดี นะเปลี่ยนทางน้ำก็ได้ ย้ายภูเขาก็ดี นี่คืออานุภาพของคำพูด พูดให้คนรักก็ได้พูดให้คนเกลียดก็ได้ พูดให้คนมีกำลังใจก็ได้พูดให้คนสิ้นหวังก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักรู้พลังของคำพูด ว่ากันว่า พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้อย่างนี้ ว่าคนเราเกิดมาแล้ว ทุกคนเลย เหมือนกับมีขวานติดอยู่ที่ปากด้วย คนมีปัญญาจะใช้ขวานนั้น ในทางสร้างสรรค์ ส่วนคนไร้ปัญญาจะใช้ขวานนั้นในการถากถางผู้อื่น เราทั้งหลาย กำลังใช้ขวานคือปากแบบไหนกัน ในทุกวันนี้ อีกตำราหนึ่งท่านบอกว่าที่ปากของเรานั้น มีทั้งช่อดอกไม้ และมีทั้ง ตะปู ประจำอยู่ คนบางคนอ้าปากพูดแล้วมีตะปูคมๆแหลมๆ พุ่งออกไปปักคนที่อยู่ข้างหน้า เจ็บกันระนาว ในขณะที่คนบางคนพูดแล้ว เหมือนมีดอกไม้ทิพย์ ผลิบานออกจากปากคนที่อยู่ข้างหน้าฟังแล้ว ชุบชูใจสดชื่นรื่นเย็นในหัวใจ <coughs> คำพูดจึงมีพลังมากสุนทรภู่ท่านก็เลยเตือนเอาไว้ว่า <coughs> เป็นมนุษย์สุดนิยมเพราะลมปาก จะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ มีเรื่องเล่าไว้ในชาดกเรื่องหนึ่ง มีเต่าตัวหนึ่งมันอาศัยอยู่ในบึงแล้วเต่าตัวนี้มันก็เป็นเพื่อนกับ นกกระยาง เจ้านกกระยางนี่มันบินไปหาอาหารทั่วเลย และทุกๆครั้งที่มันบินไปหาอาหารไกลๆนกกระยางมันก็จะกลับมาเล่าให้เพื่อนเต่าฟัง อยู่มาวันหนึ่ง <coughs> เต่ามันก็อดรนทนไม่ไหว มันก็บอกนกกระยางว่า เจ้านกกระยาง ฉันน่ะอยากไปเที่ยวยังต่างถิ่นต่างที่ เพราะว่าได้ยินพวกแกเล่าให้ฟังแล้วแม่ ฉันอยากไปเห็นเหลือเกิน ว่าภูฏานน่ะมันเป็นหน้าตายังไงประเทศภูฏานน่ะ น้ำก็สีน้ำฟ้าก็สีว้าฟ้าก็สีฟ้า บนยอดเขาก็สูงเสียดเมฆอากาศก็แสนจะบริสุทธิ์ ฉันได้ฟังพวกแก เล่าเรื่องประเทศภูฏานดินแดนบนหลังคาโลกแล้วฉันก็อยากไปเหลือเกิน เต่าเนี่ย มันก็บอกความต้องการให้นกกระยางฟัง แต่นกกระยางก็บอกว่าแกจะไปได้ยังไงเล่าเจ้าเต่าเพื่อนรัก พวกเราน่ะมีปีกเหาะเหินเดินหาวได้แต่แกนะ ไม่มีปีกแกจะบินได้ยังไงแกจะไปกับพวกเราได้ยังไง เต่าก็เสนอไอเดียว่าเอาอย่างนี้เจ้านกกระยางเพื่อนรัก ข้ามีไอเดีย แกไปเอาไม้มากิ่งหนึ่ง แล้วคาบ ข้างขวาตัวหนึ่ง คาบข้างซ้ายตัวหนึ่ง ส่วนข้าจะคาบอยู่ตรงกลาง โดยวิธีนี้พวกแกก็บินขึ้นไปข้าก็จะเหาะได้แล้วทีนี้ นกกระยางฟังแล้วก็โอ้รู้สึกว่าไอเดียนี้เข้าท่า ก็เลยไปเอากิ่งไม้มาแล้วก็ นกสองตัวก็คาบกันคนละข้างแล้วก็บอกให้เต่าคาบตรงกลาง ก่อนที่จะออกบิน ทำกติกากันว่าเจ้าเต่าเพื่อนรัก ในระหว่างที่เจ้าคาบกิ่งไม้ แล้วเราพาบินขึ้นไปบนเบื้องนภาอากาศเจ้าจะต้องเงียบกริบห้ามพูด ถ้าพูดเมื่อไร เจ้ามีโอกาสตายเมื่อนั้น และแล้วสามสหาย ก็พากันบินขึ้นฟ้าไป เต่าไม่เคยเห็นวิวบนฟ้ามาก่อน มัน คาบ กิ่งไม้นั่น เพราะมันรู้ว่าถ้ามันประมาทโอกาสพลาดหมายถึงตกลงมาตาย ระหว่างที่นกกระยางพาเจ้าเต่าบินกินลมชมวิวไปนั่นเอง ก็ผ่านไปถึงเมืองแห่งหนึ่ง เด็กๆเยอะแยะมากมาย กำลังเล่นกันอยู่เด็กๆไม่เคยเห็นเต่าบิน ก็เลย พากันตื่นเต้นตกใจชี้ขึ้นไปบนฟ้าว่าเฮ้ยพวกแกดูสิเต่าบินเต่าบินเต่าบินโอ้โหนกกระยางสุดยอด เต่ามันได้ยินเด็กๆชมนกกระยางมันไม่พอใจเพราะไอเดียนี้เป็นของมัน มันก็เลยอ้าปากว่า ความคิดกูโว้ยเท่านั้นเอง พอมันอ้าปาก มันก็ร่วง หลุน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  ตกลงมาถึงพื้นกระทบกับหน้าผา แตกดังโพละ ตั้งแต่นั้นมาโยม กระดองเต่ายังแตกจนทุกวันนี้เลย นั่นแหละ เป็นเหตุผลว่าทำไมกระดองเต่า จึงแตกเป็นชิ้นๆเหมือนแผ่นกระเบื้องโมเสก เพราะมันไม่สำรวมวาจานั่นเอง เพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงเตือนว่า คิด ทุกคำ ที่จะพูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด เพราะหากพูดทุกคำที่คิด มีสิทธิ์ติดคุกทุกครั้งที่พูด นี่แหละคุณโยมทั้งหลายท่านจึงเตือนว่า พูดอย่าให้เป็นพิษ เพราะคำพูดมีพลังมหาศาล เปลี่ยนทางน้ำก็ได้ ย้ายภูเขาก็เคยมี ทำคนให้เป็นคนดีก็ได้ พลิกใจคนให้เป็นคนเลวก็ได้ ชุบชูใจคนให้แกล้วกล้าอาถรรพ์ก็ได้ บั่นทอนกำลังใจคนให้หดหู่ท้อแท้หรือสิ้นหวังก็ได้ ยั่วให้รำตามให้รั่วยั่วให้แย้งแกล้งให้เกลียดกันก็ยังได้ คำพูดมีอานุภาพมหาศาล และเดินทางได้ไกลเป็นพันๆไมล์โดยไม่ติดไฟแดง เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่ จะปล่อยคำอะไรก็ตามจะเปล่งคำอะไรก็ตามออกมาจากปากของเรา ก็ขอให้คิดให้ดีๆเหมือนคำที่ท่านสอน พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ นะสุภาษิตธรรมราตรีในค่ำคืนนี้ตอนนี้ไปฟังธรรมราตรีจากท่านอารยันต่อ
วันนี้เนี่ยจะมีธรรมราตรีมาฝากญาติโยมนะ ก็คือก่อนนอนเนี่ยเราเนี่ยก็รู้จักอาบน้ำใช่ไหมครับ
ใช่
ใครไม่อาบน้ำก่อนนอนเนี่ยรู้สึกเหนียวเนื้อเหนียวตัวนะโยมนะนอนไม่ค่อยหลับเลยดังนั้นเนี่ยร่างกายทางร่างกายเรายังรู้จักอาบน้ำเลยหรือใครไม่อาบน้ำหรือใครไม่อาบน้ำดังนั้นเนี่ยหัวใจจิตใจเราเนี่ยก็ต้องอาบน้ำก่อนเข้านอนทุกวันเหมือนกันอาบน้ำยังไงอาบน้ำโดยการล้างสิ่งแย่ๆในวันนี้อย่าให้มันติดไปวันพรุ่งนี้ด้วยก่อนนอนสิ่งไหนที่มันทุกข์ใจเนี่ยก็ให้ล้างมันออกเอามันวางไว้อย่าให้มันข้ามไปวันพรุ่งนี้ด้วยเพราะอะไรเพราะความทุกข์มันจะกัดกินหัวใจเราความทุกข์มันจะกัดกินหัวใจเราไม่ใช่หัวใจใครกดหัวใจถวายหัวใจใครมันกัดกินหัวใจเรานั่นแหละโยมจะปล่อยให้มันติดไปแค่ไม่อาบน้ำวันหนึ่งยังรู้สึกเหม็นยังรู้สึกแย่แล้วเรื่องแย่ๆที่มันคอยติดใจเราอะเราเคยชำระล้างออกไหม อดีตตั้งสิบปีของเมื่อวานของหนึ่งอาทิตย์ก่อนคำพูดแย่ๆแว่นตามันมัว คือตอนนี้แว่นตามัวครับเพราะว่าลมหายใจ โยมต้องรู้จักชำระล้างจิตใจตัวเองด้วยอย่าปล่อยให้มันหมักหมมเพราะถ้ามันหมักหมมเนี่ยมันก็เหมือนร่างกายร่างกายเราถ้าขี้ใครมันหมักหมมมันก็จะเหม็นเป็นกลากเป็นเกลื่อนเป็นขี้รานะดังนั้นเนี่ยเรายังไม่ปล่อยให้ร่างกายเราเนี่ยสกปรกเลยยังต้องชำระล้างทุกวันถึงจะสะอาดจิตใจเราก็เช่นกันดังนั้น you have to wash your mind you have to take a shower for your mind chill ดังนั้นต้องอาบน้ำให้ใจของเราด้วยชำระล้างสิ่งแย่ๆออกมันทุกข์มากเลยวันนี้ มันมันขุ่นครับอาจารย์ อย่าปล่อยให้มันหมักหมม ดังนั้นเรื่องแย่ๆมันเกิดขึ้นในใจวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ใจเราหม่นหมองเนี่ย ก่อนนอนก็ wash your mind take a shower for your mind ก่อน before you sleep อ่ะ before you go to bed น่ะ ก่อนที่จะเข้านอนเนี่ย ถอดไปเลยใช่ไหมแอดมินบอกว่าอย่างนั้นก็ถอดไปเลย ก็ถอดไปเลยซะ ก่อนที่จะเข้านอนเนี่ย ให้เราเนี่ยชำระล้างจิตใจให้ตัวเองก่อน อยู่กับปัจจุบัน stay in the present moment อดีตของเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้ว ของเมื่อสิบนาทีที่แล้ว ของครึ่งวันที่แล้วเนี่ย มันผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป stop the past start the new ลืมความหลังตั้งต้นใหม่ อย่าปล่อยให้มันติดใจเราไปคืนนี้ด้วย อย่าให้เรื่องแย่ๆ มันเข้านอนไปกับเราคืนนี้ด้วย ปล่อยให้มันวางตรงนั้น แล้วเราก็เข้านอนด้วยจิตใจที่ปลอดโปร่ง ลืมความหลังตั้งต้นใหม่ แล้วให้พรุ่งนี้เนี่ย in tomorrow เนี่ย ให้มันงดงามมากที่สุด ให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความสดใส เพราะพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สติมาสุขาเมทติ คนมีสติย่อมมีความสุข อาบน้ำทุกวันยังอาบเลย ใจก็ต้องอาบเช่นกันครับ ธรรมะราตรีคืนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สาธุ
มีโยมแม่คนหนึ่ง บอกว่าดูทุกวัน ถามมาว่า หลังพระอาจารย์บรรยายกันจบพระอาจารย์จะให้พรทุกคืน แม่จะกรวดน้ำได้หรือไม่นะ <laughs> ก็ขอตอบว่าได้เลยโยมแม่ ก็เหมือนกับแม่ไปฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดนั่นแหละ แต่วันนี้เป็นอารามออนไลน์เป็นวัดบนโลกออนไลน์ ดังนั้นถ้าพระเทศน์จบแม่จะกรวดน้ำก็ทำได้เลย ทำที่บ้านของโยมแม่นั่นแหละ แล้วก็ถามอีกว่ากรวดแล้วจะเอาไปทิ้งที่ไหน <laughs> แม่นี่มันไม่ใช่ในวิหารนะแม่อยู่บ้านแม่ก็ทิ้งที่บ้านแม่นั่นแหละ เอาไปทิ้งตรงกระถางตรงไหนก็ได้เนาะ
ครับใช่
เออกรวดลงดินก็ได้กรวดลง กระถางตรงไหนก็ได้นะแม่นะ ก็เหมือนกับมาฟังเทศน์ฟังธรรมที่วัดนั่นแหละ นะฟังเทศน์ฟังธรรมจบแล้วก็กรวดน้ำ มีลูกสาวคนหนึ่งเขียนมาบอกว่า แม่นะอายุมากแล้วทำท่าจะเป็นซึมเศร้าตายวันตายพรุ่งโควิดก็ไม่ได้เป็นนะแต่ว่าจะไปเพราะว่าซึมเศร้าเราได้สันทัด แต่ได้ดูรายการของเรามาเนี่ยเกือบเดือนแล้วปรากฏว่าตอนนี้ตาใสเจ้า <laughs> มีความสุขมากเออเพราะว่าปกติเนี่ยแม่จะมีความสุขเพราะได้ไปวัดไง ทีนี้ไม่ได้ไปไหน ลูกสาวก็เพิ่งมาเปิดเจอแล้วให้แม่ดูได้สองอาทิตย์ปรากฏว่าโอ้ตอนนี้ชุบชูจิตใจแม่กินข้าวอร่อยแล้วก็นอนหลับ แล้วมีความหวังทุกวันเลยทำให้อยากตื่นเช้าเพราะอะไรเพราะว่าตื่นเช้าแล้วอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนชุดขาวอะไร
ใช่ครับ
แม่ทำเหมือนไปวัดทุกอย่างเลย
อืม
เปลี่ยนชุดขาวเอาผ้าสบายมาพาดบ่าแล้วก็มานั่งหน้าจอแล้วก็ประนมมือบอกว่าเจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะทุกวันเลย
ครับ อื
นี่ก็คือ อารามออนไลน์จริงๆนะ เรามาวัดจริงๆไม่ได้เราก็อยู่ที่บ้านเรานั่นแหละ
ครับ
และได้ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เหมือนนั่งอยู่ในวิหารเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจะประพฤติปฏิบัติเหมือนเราไปฟังเทศน์ฟังธรรมจริงๆก็ได้ ถามมาแล้วติดกันเทศได้ไหมก็ทำไมจะไม่ได้เล่า <laughs> โอนเข้าโครงการบุญบ็อกซ์นะส่งบุญจากใจส่งอาหารไปถึงบ้านนั่นแหละคือการเทศแต่ไม่ใช่เพื่ออาตมาภาพทั้งสามรูปเพื่อเอาปัจจัยไทยธรรมนะไปช่วยคนที่เขา กำลังตกทุกข์ได้ยากนะ น้ำใจคนไทยยิ่งใหญ่กว่าน้ำบ่อน้ำคลอง น้ำบ่อน้ำคลองก็ยังเป็นรองน้ำใจสายทานน้ำใจของพี่น้องเราชาวไทยนั้นยิ่งใหญ่จริงๆฉะนั้นถ้าจะติดกันเทศไม่ต้องติดกันเทศอาตมาทั้งสามรูปเราทั้งสามรูปแค่ได้ช่วยคนอื่นเราก็มีความสุขเป็นรางวัลแล้วนอนตายตาหลับแล้วทุกๆวันเข้านอนรู้สึกว่าไม่ติดหนี้บุญคุณใครไม่ติดค้างใครเราได้ทำหน้าที่เทศได้ทำหน้าที่สอนได้ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากให้พ้นจากที่ยากให้พรากจากที่ทุกข์แค่นี้ก็เป็นรางวัลที่มีเกียรติที่สุดแล้วอาตมาภาพทั้งสามรูปไม่ได้อยากได้อะไรเลยเรามีความสุขจากการทำให้คนอื่นมีความสุขนี่แหละรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตที่เราได้รับอยู่แล้ว ฉะนั้นโยมถามว่าจะติดการเทศได้ไหมก็ติดได้นะโอนมาร่วมทำบุญเข้าบัญชีของมูลนิธิไร่เชิญตะวัน เราจะนำเอาทุกบาททุกสตางค์นะไปเปลี่ยนเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคข้าวปลาอาหารเป็นหน้ากากเป็นฟ้าทลายโจร เป็นชุด พี พี อี และ สองสาม วันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลสนามด้วย นะขอประกาศอนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมา เอาละคืนนี้เราจะลากันไป
มีโยมบอกว่าสวดให้ไม่ใช่สวด เอ่อภาวนาให้โยมแม่หน่อยโยมแม่เพิ่งเสียครับ
เอาละเดี๋ยวอาตมาสามรูปจะกรวดน้ำให้นะคุณโยมนะ
คุณแม่วัชราพรบุญประคองครับอาจารย์
อืม เอาละคุณโยมอยู่ที่บ้านนะ
แผ่บุญกุศล
คุณโยมอยู่ที่บ้านคุณโยมเตรียมน้ำไว้กรวดเลยเดี๋ยวพระสงฆ์จะให้พร
ครับ คุณโยมเชอรี่เชโร่ครับ
เอาคุณโยมที่เป็นลูกนะก็เตรียมน้ำไว้กรวด ให้คุณแม่วัชราพรบุญประคองที่เสียชีวิต ด้วยโควิดนะแล้วก็ไม่ได้เจอแม่ด้วยเอาละคุณโยมตอนนี้ตั้งจิตตั้งใจเตรียมน้ำไว้กรวดถือว่า อุทิศบุญกุศลจากการฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำคืนนี้ให้คุณแม่ไปเลยนะอาตั้งใจ เอาละคืนนี้เราจะใช้ตาลปัตรใหม่ในการให้พร ตาลปัตรใหม่นะ เป็นตาลปัตรในหนึ่งในโครงการพุทธศิลป์กลับตาลปัตร ที่พระอาจารย์ทำขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ ให้โยมดูนะตาลปัตรสองอันนี้มีข้อความธรรมะว่าอะไร เห็นตาลปัตรเมื่อไหร่ก็ขอให้เห็นธรรม เหมือนคำของพระพุทธองค์ที่ว่าผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ตาลปัตรนี้คุณโยมประธานปิ่นแก้ว เป็นเจ้าภาพ ได้ไปชวนญาติวงศ์พงศากัลยาณมิตรกัลยาณสหาย เครือข่ายสายบุญร่วมกันเป็นเจ้าภาพเยอะแยะมากมายพร้อมกับศิลปินไทยหัวใจโพธิสัตว์ สร้างสรรค์พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ตาลปัตรเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พระธรรมคำสอน ขององค์ชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ทั้งหมด ขอประกาศอนุโมทนาสาธุการคุณโยมประธานปิ่นแก้วคุณโยมปิ่นชัยปิ่นแก้วพร้อมกับด้วยญาติวงศ์พงศากัลยาณมิตรทุกคนมาณโอกาสนี้ด้วยเอาละต่อไป ทุกท่านทุกคนตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตัง
มังคิปะเมวะสมิชันตุ
สเปปูเรนตุสังกัปปาจันโดบันนารโสยถามณิโชติรโสยถาสปปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรโย
ทีฆายุโกภวะ
วิวัฒนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ
วันโน
สุขังภะลังอาโรคายาปรมาลาภาสันตุทิปรมัง
นางเวสสะ
ปรมายาติเนภานังปรมังสุขัง